ยาทิสังวปเตพีชัง ตาทิสังลภเตพลัง กัลยาณการี กัลยาณัง ปาปการี จะปาปกัง บุคคลหว่านพืชเช่นใด ย่อมได้รับผลเช่นนั้น ผู้ทำกรรมดี ย่อมได้รับผลดี ผู้ทำกรรมชั่ว ย่อมได้รับผลชั่ว